น้ำหน่อย
แตกแล้ว
อันนี้ปึกเท่าไหร่นะพี่พันหนึ่ง
ปึกละพัน ซื้อรถ เรามันเป็นวินมอเตอร์ไซค์ไงก็เลยมีแต่เศษสตังค์ ไม่ซื้อไม่ได้ที่นี่เพราะมีแต่ตำนานทั้งนั้นเลยว่าจะเป็น แอล เอส Nouvo Mio พลาดไม่ได้สายนี้พลาดไม่ได้ เพราะว่าอะไรไหมตำนานจะอยู่กับเราตลอดไป อืม ครับ ปึกละพัน นี่แปด
นี่ยี่สิบแปดแต่ผมค่อยไปนับไอ้นี่ผมนะ
อืม
ยี่สิบเก้า
ถึงมอบไหม
ได้ไปเดี๋ยวเดี๋ยวส่งมอบเลยถ่ายข้างนอกด้วยรูป
นี่ครับ
อย่างนี้ต้องเอาไปเข้าธนาคารอย่างเดียวอะ
เออใช่ต้องเข้านะ
เอาไปให้ธนาคารเนี่ย
เข้าธนาคารเลย
เราไม่ได้มีเครื่องหรือไม่เวลาไปซื้ออะไรก็ได้ได้เขาได้พี่ขอละพันหนึ่งนะพันหนึ่ง
ไอ้ร้านร้านค้า
ร้านค้าได้พี่
เขาชอบเศษ
ร้านค้าเอา
ใส่ถุงเลย
เขาชอบเศษเป็นไว้ทอน
เซเว่น